ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน รายการ Recharge จิต Recharge ใจโดยธรรมสถานสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ก็จะได้มาพูดในเรื่องที่ต่อเนื่องกันกับเทปที่แล้ว ที่ได้อธิบายเรื่องของ การนำเอา ปัญญาในส่วนของวิปัสสนาญาณมาใช้ในชีวิตประจำวันนะ อย่างที่ได้กล่าวไปถึง เรื่องนี้เมื่อตอนที่แล้วว่าการที่เรา ดำเนินชีวิตไปในทุกๆวันนั้น มีส่วนของสิ่งที่ กระทบกับเราแล้ว เราชอบนะ บางสิ่งมากระทบกับเราแล้วเราก็ไม่ชอบ แล้วซึ่งส่วนใหญ่ ในการทำงานในการใช้ชีวิต ของทุกๆวันนั้น สัดส่วนของสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจนี้เหมือนจะมีเยอะกว่าแล้วก็เป็นอย่างนั้นเสียด้วยนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ดำเนินชีวิตไปในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว มีความสุขเพิ่มขึ้นมีความทุกข์น้อยลงก็ต้องอาศัย เครื่องมือ2ประการอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยว่าหนึ่งก็คือเรื่องของสมถะ นะ สมถะกรรมฐานคืออะไรก็คือว่าเราต้องรู้วิธีการว่าจะทำยังไงใจจะสงบ ทำยังไงสิ่งที่มัน ไม่น่ารักไม่น่าชอบใจเข้ามากระทบแล้วเรารับมือได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งสองก็คือว่า นอกจากจิตใจเราจะตั้งมั่นนะไม่หวั่นไหวเมื่อ อารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจเข้ามากระทบเข้าแล้ว ก็จะต้องมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นของสำคัญก็คือว่า เมื่อจิตมันตั้งมั่นได้ดีแล้วไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มาเข้ามากระทบ ในแต่ละวันแต่ในแต่ละวันเนี่ยพอผ่าน เหตุการณ์ในแต่ละวันไปแล้วกลับมา อยู่ที่บ้านที่พักของตัวเองนะก็ต้องรู้จักที่จะ นำเอาสิ่งซึ่ง ในระหว่างวันนั้นบางเรื่องเราก็ต้องสะกดความไม่พอใจบางครั้งก็หนักไปถึงขนาดก็สะกดความโกรธทีนี้ไอ้การสะกด ตัวเองเอาไว้โดยอาศัยกำลังของจิตใจของเราที่พัฒนาขึ้นมา โดยอาศัยสมถกรรมฐาน ก็ไม่ได้หมายความว่ามันสะกดแล้วนะสิ่งที่มันเป็นผลพวงเป็น side effect นะจากความโกรธซึ่งเรามันเกิดขึ้น แล้วเรากดมันเอาไว้นะ มันจะหายไป ถ้าไม่สามารถที่จะนำออกไปจาก ใจของเราได้โดยถูกวิธีมันก็จะกลายเป็นพิษสะสมนะ ทีนี้เครื่องมือนะประการที่สองที่กล่าวถึงก็คือเรื่องของวิปัสสนาคือปัญญา ที่จะเห็นตามความเป็นจริงนะว่า อะไรเป็นอย่างไรนะ อะไรเป็นสาเหตุของสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วนะเราจะแก้ไขได้อย่างไร นะ อันนี้เป็นเรื่องของปัญญา ทีนี้ปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายไว้มี3ประการหนึ่งก็คือสุตตมยปัญญาเรื่องของทฤษฎี อย่างเช่นบอกว่าอย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าสมถกรรมฐานเราต้องฝึกเพื่ออะไรเพื่อให้ใจมันมีกำลังเพื่อที่จะสามารถจะสะกดสามารถที่จะระงับ ความโกรธความไม่พอใจให้ออกมาทางสีหน้าท่าทางวาจากิริยา อันนี้คือเรื่องของวิธีการที่มันเป็นทฤษฎีนะ เป็นเรื่องของวิธีการที่เป็นทฤษฎีสอง จินตามยปัญญาเรารู้ว่า ลักษณะอุปนิสัยของเราเป็นอย่างไร วิธีการลักษณะไหนซึ่งพื้นฐานเบื้องต้นเลยก็นี่แหละต้องมีจิตใจที่มั่นคง ตั้งมั่นสามารถมีกำลังจะสะกดความไม่พอใจความรู้สึกไม่ชอบใจนะไม่ให้มันออกมาทางสีหน้าท่าทางแววตาวาจา นะ เราเป็นคนนิสัยอย่างนี้ทำได้แค่ไหนเพียงไร ใคร่ครวญ หาช่องทางถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนโกรธง่ายนะถ้ามีความจำเป็นจะต้องเข้าไปสู่สถานที่ซึ่งมันต้องมีการโต้เถียงกัน จะวางใจอย่างไรค้นหาวิธีการต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเพื่อจะนำเอาทฤษฎีหรือตัวความรู้นั้นมาใช้ ให้ เกิดผลสำเร็จได้เป็นศิลปะ ประการสุดท้าย ตัวที่จะเป็นเครื่องนำเอาพิษซึ่งมันตกค้างในใจของเราออกไปเนี่ย ต้องอาศัยภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการอบรมใจ ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการอบรมใจ นะในบางแง่มุมท่านก็อาจจะใช้คำว่าซาโตริได้อย่างสมมุติยกตัวอย่างเช่นมีบางเรื่องที่มันทำให้เราเกิดมีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเหลือเกิน ในระหว่างวัน คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดยังไงก็ ปลดเอาตัวความขัดเคืองขัดข้องในใจออกไปไม่ได้ แล้วอยู่ดีๆเมื่อจิตมันสงบลงปลอดโปร่งขึ้นอยู่ดีๆมันมองเห็น รวมทั้งเข้าถึงการปลดใจตัวเองออกจากข้อขัดข้องขุ่นเคืองนั้น เหมือนอยู่ดีๆแวบหนึ่งมันเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็ปลอดโปร่งเบาคลาย ภาษาญี่ปุ่นเขาก็ใช้คำว่าซาโตริคือมันบรรลุธรรมนะ ถ้าจะพูดเรื่องบรรลุธรรมในทางพระพุทธศาสนาวิมุตติหรือซาโตริหรือการบรรลุธรรมก็มีหลายระดับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วเห็น เป็นเรื่องที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือพอมันเกิดขึ้นแล้วมันปลดเอาตัวความขัดข้องขุ่นเคืองเหมือนมันคลิก เหมือนกับมันมืดๆอยู่เราไปกดหาสวิตช์ไฟไม่เจอ เข้าไปในห้องที่เราไม่คุ้นเคยมันก็คือปัญหาที่เราไม่เคยรับมือมาก่อนไม่มีประสบการณ์มาก่อน เหมือนเข้าไปในห้องมืดซึ่งเราไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วก็พยายามจะใช้ความรู้ความสามารถเอ๊ะมันน่าจะอยู่อย่างนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ปรากฏว่าบางครั้งบางที เหมือนบังเอิญเหมือนมันไม่บังเอิญ ไปถูกกดถูกสวิตช์ไฟเข้าขึ้นเป๊ะ ความสว่างมาความมืดหายไป ลักษณะก็เป็นอย่างเดียวกัน เกิดปัญญาซึ่งตัวนี้ ถ้าอธิบายก็คือว่า ก็คือภาวนามยปัญญานั่นเอง ซึ่งภาวนามยปัญญานี้ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ โดยวิธีทั่วไป แน่นอนว่าเราต้องมีพื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการทำภาวนา ยกตัวอย่างเช่นว่าการที่เราจะทำให้ความตั้งมั่นของจิตของใจเกิดขึ้นได้เป็นสมถะเราก็ต้องรู้ว่าใจจะสงบได้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า อารมณ์ซึ่งเป็นเครื่องเหนี่ยวนำทำให้ใจเกิดความสงบได้เนี่ยมีตั้ง40อย่างเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน40ประการ ประการใดที่มันเหมาะสมสอดคล้องถูกต้องกับเราเราก็นำเอาอารมณ์กรรมฐานนั้นมาปฏิบัติแต่โดยทั่วไป อย่างที่ในเทปที่แล้วได้อธิบายโดยคร่าวๆว่า ลมหายใจก็เป็นของที่คนส่วนใหญ่ สามารถที่จะปฏิบัติได้อาจจะมีบางกลุ่มเป็นส่วนหนึ่งที่ พอนั่ง เข้า ลักษณะของที่จะเริ่มปฏิบัติทำกรรมฐานเขาแล้วพอเอาจิตไปไว้กับลมหายใจแล้วก็โอ้โหมันไม่ไหวมันต้องไปอารมณ์อื่นก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ลมหายใจนี่เป็นของที่อยู่กับเรามาก็ตั้งแต่เกิด นะ เป็นของที่เข้าถึงได้ง่ายและถ้ามีองค์ความรู้ที่ ถูกต้องเหมาะสมก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้ ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ก็สามารถทำได้แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าทั้งหมดแต่ถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของคนส่วนใหญ่หรือคนส่วนน้อยนะ อย่างที่ได้กล่าวถึงเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยว่าการปฏิบัติอานาปานสติโดยอาศัย คำบริกรรม ว่าพุทโธนี่ก็เป็นของที่รู้กันโดยทั่วไป ได้ยินกันคุ้นหูนะหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์อุปเสนมหาเถระอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตเจ้าวาดวัดสระเกศเนี่ย ท่านเมตตาสอนเอาไว้ ทำแบบ ไม่ยากนะ ใน บางที่อาจจะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าวิธีที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสอนก็เป็นของที่ทำได้ง่าย เบื้องต้นเลยก็ต้องเริ่มโดยการที่นั่งขัดสมาธิถามว่านั่งท่าอื่นได้ไหมได้แต่นั่งขัดสมาธิเนี่ยเป็นท่าที่มันทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยตั้งตรง แล้วก็ เมื่อยยาก ไม่ได้หมายความว่ามันจะเมื่อย ไม่เมื่อยแต่ว่าเมื่อยยาก แล้วท่านก็บอกว่าจะต้องนั่งหลังให้ตรงนะอุชุกายังปัทเปตวา ต้องตั้งหลังให้ตรงถามว่าทำไมต้องตั้งหลังให้ตรงให้กระดูกสันหลังมันเรียงต่อกันดี ในสวดทรงของการเรียงที่ถูกต้องของกระดูกสันหลังก็เพราะว่าถ้านั่งหลังงอ กระดูกสันหลัง เรียงต่อกันไม่ดีโน้มไปข้างหน้าบ้างเอ็นไปข้างหลังมากบ้างมันก็เกิดแรงกดดันขึ้นในข้อต่อ ถ้าเรานั่งหลังตรงดีเลือดลมเดินสะดวกดี ก็เป็นสมาธิเป็นส่วนช่วยทำให้สมาธิเกิดได้ง่าย นะแต่ถ้าคนไหนไม่เคยนั่งหลังตรงเลยมานั่งหลังตรงช่วงแรกๆ ก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นของลำบากแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนั่งหลังตรงได้แล้ว ก็จะนั่งสมาธิได้นานได้ดีขึ้นแล้วก็ให้ยกเท้าขวาขึ้นมาทับเท้าซ้ายตั้งกายให้ตรงนะ นิ้วชี้ข้างขวาวางอยู่ด้านบนฝ่ามือด้านซ้ายรองอยู่ด้านล่างแล้วก็เอานิ้วชี้ด้านขวาไปต่อเบาๆ พอสัมผัสกับหัวแม่โป้งด้านซ้าย นะหน้าก็ไม่ต้องเงยมากนักนะไม่ต้องก้มมากนักพอดีพอดีผ่อนคลายอิริยาบถ แล้วก็นำเอาใจของเราไปไว้ที่โพรงจมูกหรือปลายจมูก ก็จะถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะไว้ตรงไหนดีก็ต้องบางทีก็ต้องลองหายใจแรงๆดูสัก 2-3 ครั้งเพื่อให้รู้สึกได้ชัดว่า ลมหายใจของเรานั้นกระทบบริเวณใดในจมูก ที่จมูกของเราเนี่ยอาจจะเป็นภายในโพรงจมูกข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้าง หรือแม้กระทั่งบางคนก็รู้สึกว่าลมมันกระทบที่ปลายจมูกดีบางคนก็รู้สึกว่าลมกระทบที่ริมฝีปากดีตรงไหนที่ลมกระทบดีก็เอาใจไปไว้ตรงนั้นนะ จดจ่ออยู่ ตรงนั้นเวลาที่ลมหายใจเข้าผ่านกระทบ ก็ให้รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านเข้ากระทบ ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันก็บริกรรม หรือพูดในใจหรือท่องในใจไม่ต้องออกเสียงในว่าพุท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  พอสุดลมหายใจเข้าหายใจออกก็โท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  ถามว่าทำนานแค่ไหน ก็ต้องบอกว่า อย่าไปนึกถึงว่าจะต้องทำนานแค่ไหนแต่ในเบื้องต้นก็ให้ทำอย่างนี้ก็ได้คือกำหนดเวลานะท่านที่ไม่เคยปฏิบัติเลยก็กำหนดเวลาเอาละสัก5นาที10นาทีแล้วแต่เราตั้งใจว่าเราจะทำแค่ไหน10นาทีก็ตั้งนาฬิกาเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรทีนี้พอตั้งนาฬิกาเสร็จไปแล้วว่าอีก10นาทีหรือ15นาที นาฬิกาจะปลุก ปฏิบัติหน้าที่ทำ ขั้นตอนทำตามขั้นตอนให้นาฬิกามันปลุกแล้วก็วางมันไว้ตรงนั้นเลยแล้วก็มาใส่ใจกับลมหายใจ ก็ทำไปจนกระทั่งว่า กำลังของสติตั้งมั่นดีจิตใจตั้งมั่นดีไม่สัดสาย ไม่วอกแวกนะไม่ออกไปนู่นมานี่ซึ่งเมื่อท่านได้ลองปฏิบัติไปแล้วท่านก็จะเห็นเองอันนี้แหละเป็นส่วนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสบอกว่า มันเป็นปัจจตังเวทิตโพไม่มีใครบอกเลยบอกได้เลยว่าของคนนี้จะต้องนั่งเท่านั้นถึงจะสงบ ของคนนี้นั่งเท่านี้ถึงจะสงบเป็นของเฉพาะตัวแล้วเราก็ไม่ต้องนำเอาตัวของเราเนี่ยก็ไปเปรียบเทียบ กับท่านอื่นๆว่าผมได้ยินว่าคนนั้นแหมเขานั่งแป๊บเดียว อึดใจเดียวเท่านั้นแหละเป็นสมาธิแล้วคนนั้นนั่ง3นาทีเป็นสมาธิคนนั้นนั่ง10นาทีเป็นสมาธิโอ้คนนั้นนั่งต้อง15นาที20นาทีตัวนิ่งเอ๊ะเราไปรู้ได้ยังไงว่าเขานั่งตัวนิ่งไหม ก็แสดงว่าเราต้องไปลืมตามองเขาก็เท่ากับว่าถ้าทำอย่างนี้จิตใจของเรา ตัวเราเองมันก็หลุดออกไปจากอารมณ์เฉพาะหน้าที่เป็นปัจจุบัน เดี๋ยวนั่งไปก็จะรู้เอง รู้เอง นั่งไปแล้วพอ จิตสงบดี ถึงระยะหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ต้องท่องพุทพุทพุท เวลาลมหายใจออกไม่ต้องท่องโทจิตมันก็ยังไม่สัดสายออกไปนอกตัว ยังรับรู้ถึงลมที่มันกระทบบริเวณที่เรากำหนดเอาไว้นั้นอยู่ตลอดเวลานะ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก ก็น้อมจิตไปนะ น้อมจิตไปว่าโอ้ หายใจเข้า หายใจออกมันมีความต่อเนื่องกันอยู่ นะ มีเกิดขึ้น มีดับไป มีเกิดขึ้นมีดับไปนะ ถ้าว่าละเอียดก็จะมีอุตปาธิทิฏฐิภังคะ อุตปาธิก็ลมหายใจเข้า พอลมหายใจเข้าสุดก็ทิฏฐินิดนึงตั้งอยู่หน่อยนึงก็หายใจออกภังคะก็ดับไป นะ พอจิตมันละเอียดจนกระทั่งเห็นถึงความเกิดและความดับของลมหายใจ ในลักษณะนี้ไประยะหนึ่ง เราก็จะเห็นแล้วแหละว่า ไอ้ที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายยังไงมันก็ดับ สุดท้ายยังไงมันก็ดับหมายความว่าชีวิตของเราที่ดำเนินไปเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่ง บางคนก็อายุน้อยบางคนก็อายุมาก สุดท้ายแล้วอย่างไรแล้วทุกคนทุกท่านนี่ก็ต้องละทิ้งร่างกายนี้ไปทั้งนั้นก็หมายความว่าลมหายใจนี้ในที่สุดแล้วดับทั้งนั้น พอเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วว่าไอ้ที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันดับทั้งนั้น พอเห็นว่ายังไงมันก็ต้องดับแน่ ก็จะปรากฏเห็นเลยว่าโอ้มันเป็นของชีวิตนี้นี่ มันเป็นของที่มันไม่ ปลอดภัย และไม่ใช่เฉพาะแต่ชีวิตของคนในโลกนี้ ทุกชีวิตในโลกนี้นะทุกสรรพชีวิตในโลกนี้รวมไปกระทั่งถึง other beings ก็หมายความว่าจะเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี นะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็เป็นแบบเดียวกันหมดคือสุดท้ายดับ เป็นเทวดาก็ต้องจุติเป็นพรหมก็ต้องจุติ ย้อนกลับมาที่ตัวเองพอเห็นอย่างนี้แล้วก็ว่าชีวิตของเรานี่ สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องดับต้องถึงความแตกดับ พอเห็นว่ามันจะต้องแตกดับมันก็เห็นถึงความเป็นโทษ เห็นความเป็นโทษเพราะทำไมมันถึงเป็นโทษก็เพราะมันต้องดับไปเนี่ย ไม่ปลอดภัยเสียเลยนะ พอเห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าอย่างนี้มันเป็นของน่ากลัวนะ มันเป็นของน่ากลัว บางท่านบางคนเนี่ยพอถึง ความกระจ่าง ในลักษณะนี้จิตใจก็จะสะท้อน ออกมาให้เห็นในหลายลักษณะ บางคนบางท่าน พอน้อมใจไปในการรู้การเห็นตามความเป็นจริงโดยอาศัย การมองผ่านที่ลมหายใจเนี่ยจนกระทั่งมันเกิดความเห็นตามความเป็นจริง บางทีกำลังของจิตก็สะท้อนออกมาให้เห็น ไปต่างๆนานา บางคนก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันเจ็บขึ้นมาที่ผิว ชัดขึ้นมาเป็นที่รูขุมขน ไปสักพักหนึ่งกลายเป็นว่า เส้นขนที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยทุกรูขุมขนทั้งผมทั้งขน ปรากฏเป็นเหมือนกับเข็ม คำว่าปรากฏเป็นเหมือนกับเข็มเนี่ยก็หมายความว่า มันรู้สึกได้ถึงความเจ็บ รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดเหมือนกับ ขนของเราซึ่งปกติมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเป็นเหมือนกับเข็มที่ปักลงไป นี่ ดู อาศัยดู ความเป็นจริงของสังขารผ่านทางลมหายใจเพราะจิตมันสงบเข้าแล้วมันก็สะท้อนออกมา คืออะไรก็คือความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละมันเกิดไปเอง แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนี้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็จะมี ความรู้ความเห็นในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าพอนั่งไปแล้วเราจะต้องเพ่งว่าเราจะต้องเห็นอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านนั้นบอกอย่างที่ท่านนั้นท่านนี้บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องไปปรุงนะไม่ต้องไปปรุงมันดู ลมหายใจเข้าออกเลี้ยวแต่มันเห็นไปเองนะ มันเห็นไปเองแล้วก็ค่อยๆน้อมจิตของเราให้เห็นละเอียดยิ่งขึ้นไป นะ อันนี้ก็พูดรวบมานะตั้งแต่ อุทพยานุปัสสนาญาณคือเห็นความเกิดความดับเนี่ย แล้วก็มาเห็นความดับอย่างเดียวภังคานุปัสสนาญาณไล่เรื่อยไปจนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นปรากฏนะโดยความเป็นโทษเป็นของน่ากลัว ทีนี้ก็น้อมไปให้เห็นว่า สิ่งที่มันเข้ามากระทบนะ ทีนี้พอถอยนะขออภัยนะพอถอยออกมานะคือเราสามารถที่จะตามมองดูเห็นไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงที่สุดนะ ประคองใจไปให้เห็นตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงที่สุด ทีนี้พอเห็นอย่างนี้มันก็เห็นตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสบอกในเรื่องของพระไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาคือมันไม่มีความ สามารถใดๆของเราที่จะไปบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความปรารถนาได้ ก็น้อมเอาปัญหาความกระทบกระทั่งที่มันเกิดขึ้น ในระหว่างวันเนี่ยมาพิจารณาให้เห็นเป็นลักษณะเดียวกันเนี่ยแหละว่า เป็นของมันเช่นนั้นเอง เป็นของมันเช่นนั้นเอง เจ้านายมีความ คาดหวัง นะ ที่จะได้เห็น การตอบสนองตามที่เขาอยากได้เมื่อ สิ่งที่เขาเห็นมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เขาอยากได้บางทีบางครั้งก็ชอบทำ บางทีบางครั้งก็ไม่ชอบทำจะชอบทำหรือไม่ชอบทำก็ตาม อารมณ์มันก็เหมือนกับลมหายใจนี่แหละที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป พอเข้าถึงความเป็นจริงในลักษณะนี้ว่าทั้งทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอาศัยกำลังของสมถะคือความตั้งมั่นของใจของเราที่ฝึกมาดี ความน้อมใจไปในการรู้การเห็นตามความเป็นจริงก็น้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณา ถึงจุดหนึ่งมันก็คลาย นะถึงจุดหนึ่งมันก็คลายลงไป ทีนี้การที่มันจะดำเนินไปถึงจุดที่ว่าคลายลงไปได้เนี่ยมีวิธีการหลายอย่างหลายประการซึ่งในบริบท ของการกล่าวหัวข้อธรรมในวันนี้นะ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลานะ ในส่วนที่ได้กล่าวถึงการนำเอาปัญญาที่อยู่ในวิปัสสนาญาณ ทั้ง9นั้นมาใช้วันนี้ก็ไปถึงข้อที่4นะไปถึงข้อที่4แล้ว สำหรับในครั้งหน้าก็จะได้มาพูดถึงในส่วนของ Recharge จิต Recharge ใจเพิ่มเติมนะในส่วนที่ได้พูดมาถึงในวันนี้ ให้ไปจนถึง ข้อสุดท้ายนะ อย่างที่ได้กล่าวเมื่อตอนต้นว่าเรื่องของการนำเอาปัญญาในส่วนที่เป็นวิปัสสนามาใช้นั้นก็เพื่อที่จะได้คลาย สิ่งที่เราสะกดเอาไว้สิ่งที่เป็นพิษซึ่งเราระงับมันเอาไว้ด้วยกำลังของใจนะที่ได้รับการฝึกฝนมา เมื่อมีเวลาแล้วก็ต้องนำเอาสิ่งที่เราสะกดเอาไว้นั้นขึ้นมาพิจารณา โดยกำลังของสมาธิและปัญญาให้เห็น ถึงความเป็นจริงจนกระทั่งว่ามันคลายลงไป นะ ซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้สามารถจะทำให้เกิดขึ้นใช้ให้เป็นประโยชน์ ในชีวิตการทำงานได้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน อย่างที่ได้กล่าวแล้วเมื่อตอนต้นว่าตัวสมถะ ที่อาศัยอานาปานสตินั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนช่วยเสริมเพิ่มก็คือเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์การไหว้พระสวดมนต์นั้นก็มีสองส่วนด้วยกันก็คือหนึ่ง การที่เราได้รำลึกถึงพระคุณตามความเป็นจริงของพระรัตนตรัยสอง เราได้ระลึกนึกถึงพระคุณคือพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้ สองประการหนึ่งคือคุณของพระรัตนตรัยสองเราได้มารำลึกนึกถึงธรรมะหัวข้อธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ทั้งสองส่วนนี้เป็นมงคลทั้งสิ้นเป็นความดีทั้งสิ้นเป็นกุศลทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นบันไดเบื้องต้นสำหรับการที่จะช่วยทำให้ ท่านที่ยังมีความจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกต้องกระทบกับสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเนี่ย ได้มีกำลัง ได้มีกำลังในที่นี้ก็หมายถึงว่า เราได้เจริญกรรมฐานในส่วนของพุทธานุสติธรรมานุสติและสังขานุสติไปโดยไม่รู้ตัว จิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์จะเข้าใจความหมายหรือไม่ก็ตาม ขอให้มีความตั้งใจประคับประคองให้อยู่กับบทสวดมนต์ เพียงเท่านี้ก็เป็นสถานการณ์ลักษณะเดียวกันกับเวลาที่เรานั่งสมาธิ คือใจของเราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานทั้งในส่วนบริกรรมนิมิต คือลมหายใจและในส่วนของบริกรรมภาวนาคือพุทโธ เป็นลักษณะเดียวกันคำว่าเป็นลักษณะเดียวกันก็หมายความว่าในขณะเราสวดมนต์ก็ไม่ใช่ว่ามันจะสวดมนต์สบาย ไปเสมอเหมือนกันทุกครั้งบางครั้งก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องหัวหน้างานเรื่องลูกน้อง พยายามจะเข้ามาเป็นอุปสรรคในการสวดมนต์หน้าที่ของเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ในการนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่านั่งลงแล้ว จิตใจจะสงบปลอดโปร่งอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจเข้าออกไปได้ตลอด หมายความว่าถ้าทำได้อย่างนั้นทุกครั้งสงบได้นะเป็นเรื่องดี แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่ว่าถ้าทำไม่ได้คือจิตมันไม่สงบปลอดโปร่ง โดยที่เราไปดึงเอาอารมณ์วันก่อนๆที่มันสงบ แล้วก็นำเข้ามาพิจารณาร่วมไปด้วย ว่าเอ๊ะทำไมวันก่อนมันสงบดีทำไมวันนี้มันไม่สงบอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่จะบอกว่าก็คลาดเคลื่อนไปจากการปฏิบัติกรรมฐานเพราะการปฏิบัติกรรมฐานนั้น ต้องอาศัยอารมณ์อันเป็นปัจจุบันขณะเฉพาะหน้าตรงนั้น ต้องเป็นอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะนะอย่าไปดึงเอาความรู้สึกวันก่อนนั่งดีวันนี้นั่งไม่ดีจะนั่งดีหรือนั่งไม่ดีอารมณ์มันสงบหรือไม่สงบก็ตามหน้าที่ของเราก็คือจดจ่อ อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน นี่ก็เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะ ข้อสังเกตข้อที่สองก็คือ ถ้านั่งแล้วไม่ได้กำหนดเวลาบางทีก็ เกิดความภาวะพะวงเพราะฉะนั้นก็กำหนดเวลา พอกำหนดเวลาแล้วเมื่อยังไม่ถึงเวลาที่กำหนดนะ เวลาที่จิตใจของเราเนี่ย ที่เป็นคนซึ่งเพิ่งเริ่มฝึกเป็นปุถุชนอยู่ ซัดสายออกไปหลุดออกจากอารมณ์กรรมฐานไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมก็ดีนะเป็นบริกรรมนิมิต ความรู้สึกคอนเซนเทรตจดจ่ออยู่กับลมหายใจซึ่งกระทบบริเวณที่เรากำหนดเอาไว้ ก็ดีมันหลุดออกไปก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด นะเราท่านทั้งหลายหลายคนหลายท่านก็มาเริ่มฝึกกรรมฐานกันตอนอายุ20บางทีก็30บางทีก็40เราเนี่ยปล่อยใจของเราไปตามอารมณ์ที่เราชอบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมาตั้งเป็น10 ปีแล้ว ตาอยากมองอะไรเราก็มองสิ่งนั้นหูอยากฟังอะไรเพลง แบบไหนแล้วก็ฟังแต่เพลงแบบนั้นเราชอบเพลงร็อกคนอื่นก็เปิดเพลงลูกทุ่งเราก็ไม่ชอบ เวลาเราจะเปิดฟังเองเราก็เปิดแต่เพลงร็อกที่เราชอบก็เป็นเรื่องปกติ แปลว่าอะไรแปลว่าเรานะเติมกำลังให้กิเลสภายในใจของเราเนี่ยต่อเนื่องกันมานานแล้ว พอถึงเวลาที่เราจะฝึกฝน ให้จิตใจอยู่นี้อยู่ในการควบคุม ก็เป็นธรรมดาที่ใจของเราเนี่ยก็จะไม่ยอมง่ายๆแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความตั้งใจมากน้อยขนาดไหนถ้ามีความตั้งใจ แน่วแน่มั่นคงพอจิตมันหลุดออกไปจากอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดเอาไว้ก็รู้ทันรู้ทันแล้วก็นำกลับมา แล้วก็ไม่ต้องสงสัยอีกว่าต้องทำไปนานขนาดไหนเมื่อจิตมันสงบแล้วเรารู้เห็น ตัวเราเองเนี่ยว่า สภาวะอย่างนี้ความรู้สึกสงบปลอดโปร่งมั่นคงอย่างนี้ไม่เคยเกิด มาก่อน รู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เห็นอ๋อนี่เองที่เรียกว่าจิตมันสงบแล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปเสียตลอดเวลาเราในฐานะที่ยังเป็นผู้ฝึกหัดปฏิบัติอยู่นี่ ก็จะต้องพยายามเรื่อยไป ต้องพยายามเรื่อยไป ในบาง แง่มุมพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ทรงสอน พระภิกษุที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ปฏิบัติธรรมไปแล้วนี่จะรู้ได้อย่างไรว่ากิเลสเนี่ยมันหมดไปแค่ไหนเพียงไรแล้ว พระองค์ก็ไม่ตอบตรงๆแต่ว่าก็ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าไอ้ด้ามมีดที่ใช้อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันกร่อนมันจะมานั่งวัดอยู่ว่ากร่อนวันนี้กร่อนเข้าไปเท่านั้นนิดนึงเท่านี้นิดนึงเนี่ยมันมองไม่เห็น แต่ว่าถ้าใช้ไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วด้ามมีดมันก็สึกเข้าสึกเข้าสึกเข้ามันก็เหมือนกิเลส หรือข้อที่ เป็นอุปสรรคความขัดข้องอยู่ภายในใจของเราเนี่ยซึ่ง ฝึกไปทุกวันทุกวันแล้วมันหายไปเองแต่ประเด็นสำคัญคือก็ต้องมีความต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ครั้งหน้าในส่วนของ Recharge จิต Recharge ใจก็จะได้มาพูดต่อในเรื่องของวิปัสสนาญาณในข้อที่5ไปถึงข้อที่9ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน